ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้กับพี่ลูลูแล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ
พี่รูลูครับพี่ลูลูครับโอ้ยจุกรีบจนเกือบลืมสวัสดีแน่สวัสดีครับพี่รูลู จุกมีเรื่องสงสัยครับจุกอยากรู้มากเลยว่าผลไม้กระป๋องแบบที่จุกกินเมื่อวานนี้เขาทำกันยังไงล่ะครับ
มาจ้าจุก พี่รูรูจะเล่าให้ฟัง ขั้นตอนแรก เริ่มจากเกษตรกรต้องปลูกต้นเงาะ และหมั่นดูแลพรวนดินใส่ปุ๋ย รอให้ต้นเงาะเติบโตเต็มที่และออกผล เกษตรกรก็จะถือว่าเป็นผู้ผลิต ส่วนเงาะที่ได้จากการปลูกก็คือผลผลิต บางส่วนก็นำไปขายได้เลย และมีบางส่วนที่ส่งเข้าโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อแปรรูปเป็นผลไม้กระป๋อง จำไว้นะจ๊ะจุก นอกจากเงาะจะเป็นผลผลิตแล้ว ก็เป็นวัตถุดิบอีกด้วย
เอแล้วการผลิตเนี่ยคือการสร้างหรือทำสิ่งของใช่ไหมครับ
ถูกต้องจ้ะ แต่การผลิตยังรวมถึงการบริการต่างๆอีกด้วย และสิ่งที่เราสร้างขึ้นเหล่านี้ ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์มาสนองเราเองด้วยจ้ะ นี่ไงล่ะจุก มาดูกระบวนการผลิตพร้อมกับพี่รูรูเลยนะจ๊ะ เริ่มจากผู้ผลิต กระบวนการผลิต แล้วก็จะได้ผลผลิต
เข้าใจแล้วครับพอเอาผลผลิตไปขายคนที่มาซื้อไปรับประทานก็คือผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ แต่จุกต้องจำให้ดีนะว่า ผู้บริโภครวมถึงผู้ที่เข้ารับบริการต่างๆด้วย อย่างเช่น รับบริการตรวจโรค บริการรถประจำทาง หรือบริการตามร้านเสริมสวยต่างๆด้วย
ครับจุกจำขึ้นใจแน่นอนแล้วก็จะเอาไปบอกเปียด้วย
งั้นเราไปหาเปียกันดีไหมจ๊ะ วันนี้พี่รูรูกับจุกไปแล้วนะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ